สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะพูดเรื่อง documentLoading นะครับ เป็นการดักเหตุการณ์ Event เมื่อเพจโหลดเสร็จแล้วนะครับ เริ่มแรกเปิดไฟล์โปรเจกต์เราขึ้นมา จากนั้นนะก็ add JSP เข้าไปครับ ตั้งชื่อว่า document load document load นะครับ แล้วก็กดปุ่ม finish ดึง JavaScript เข้ามาก่อน ดึง JavaScript เข้ามา แล้วก็เริ่มเขียน JavaScript ของเราเอง มันจะมี 2 อันนะครับ อันที่ผมเคยนำเสนอไปก็คือใช้อย่างนี้ครับ ฟังก์ชัน โอ้โอผิดผิดผิด โอเค ปิด semicolon ด้วย อันนี้คือเหตุการณ์ form load นะครับ เราก็จะเขียน alert อะไรสักอย่าง เอางี้ให้ h1.text เป็นคำว่า test อันนี้คือเหตุการณ์ form load เมื่อเพจถูกโหลดขึ้นมาปุ๊บ ในนี้จะทำงานนะครับ ทีนี้เรามารันดูก่อน รันดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไง มันมี 2 วิธีครับ บางคนเขียนอย่างนี้ บางคนอาจจะเขียนอีกแบบหนึ่งใช้ document.ready นี่ครับ บางคนใช้อย่างนี้ครับ document.ready ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นตัวนี้หรือเปล่า ผมยังไม่เซฟนะครับ ผมจะให้รันแค่ตรงนี้ก่อน โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ มาแล้วครับ test ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่ง ใช้ document.ready นะครับ ก็จะให้ s1 ของเราเนี่ย .text เป็นคำว่า test test โอเค refresh ดูปุ๊บ ไม่ติดแสดงว่า document.ready นี่ไม่มี ผมไม่แน่ใจ ผมขอใช้คำว่าผมไม่แน่ใจนะครับ ใช้ยังไงวะ เดี๋ยวนะ เปิดดูไฟล์มันก่อน ดูสคริปต์สิ อ้าว event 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 ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ เอาเป็นว่า ผมไม่สาธิตแล้วกัน การใช้ document.ready ผมไม่สาธิต คือโค้ดมันยาวครับ ผมก็เลยไม่เขียนสักที ผมก็เขียนแต่อย่างเงี้ย เนี่ย form load เขียนง่ายดี จำง่ายด้วย ครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ form load documentLoading ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับวิดีโอนี้ <laughs> พูดแค่ 3 คำเอง เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ form load page load นะครับ เป็น page load โทษที